รู้มือนะว่าใครมาตบใครอะจบปะ ลดตัวปะล่ะ หรอ
ลดตัวป้ายสัตว์ปากดีคุยอะไร
สิบสี่รู้มือนะพอเลิกออกดิสไปไอ้กระจอกเลิกห้าว
ลดลดตัวป้ายเชียงโง่แอคเคียอะไรมึง
เงินฟรีคลิปฟรีรู้มือ จบนะเพิ่งลงคอมมาเพิ่งลงวินโดว์ใหม่ไม่มีของสักตัวพวกมึงมีแต่กูชนะไอ้กระจอกมาตบ
เฮ้ย รู้มือปะ เฮ้ย
ติดต่อแอดมินแล้วครับ
มันมั่นใจจังวะ
ห้องห้องพี่ฮาดิดอะครับ
เฮ้ยมันสั่นมันสั่นมันสั่นไอ้ล่ามันสั่น
อ๋อครับอยู่ไหมอ่ะ
ลงแล้วครับ
เลเลเลจิดิตไม่ต้องเช็คก็ได้ครับเพราะว่าเพื่อนผมบริสุทธิ์อยู่แล้ว ได้ครับได้
You are now listening to Anyway Well.
คนบางประเภทเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกนิสัยทุเรศไม่หาแดกเราเวลาของโชคเก่งในออนไลน์เดี๋ยวก็ตายพันละโมบเสียตั้งแต่ผู้ผลิตไปยันผู้บริโภคต้องเก็บสันดานของมึงลงไปข้างในเอาไปประดับ portfolio มึงตีกูไม่เข้าสักดอกจะหมัดศอกกูมีโล่มึงกระจอกอยู่ในโง่เมียมึงไม่เสียสปอร์ตดูอีโก้ถอยไปยันงอกว่ากับมึงโดนกูหลอกต่ออ่อนมึงกับปีโป้พูดถึง punchline กูมีสแลงปาดขวาไม่ต้องถึงเส้นตายก็ได้คะแนนผ่านสามบอกว่าหมาเดี๋ยวก็ตายถ้าเกิดมาแว้งกัดขาสั่งจับมึงแบบไม่ต้องแสดงส่งมึงเข้าคุกขี้ไก่ไปจากห้องขังไปอยู่ในคุกที่ใหม่พวกมึงแม่งก็อมนุษย์อยากมีชุดที่ใส่อยากเรียนรู้ปีนป่ายมึงมุทะลุในยุคประยุทธ์ก็มีแต่ซุนารุกี้ใหม่มรสุมพายุที่ใหญ่ถึงไม่ใช่แพนด้าแต่ว่าทำหน้ามันทะลุที่ไผ่ดูจากเฟซ status ทำเหมือนว่ามึงไม่เคยผิดเอาติ่งมาเกทับทั้งที่บางตัวแลบเลยบีดแลบคอมกันจังบ้องกันชาช่วยน้ำล่อมพลังแดกน้ำท่อมประจำเสี่ยวแดกจนแก่แบบขัดข้องประจำสร้างโจทย์เยอะจัดจนมึงต้องระวังกรีดเลือดมึงให้สิบสามคนดื่มแอบตั้งลัทธิถิ่นฐานบนตึกมึงคือคนไม่สำเร็จที่อิจฉาคนอื่นโทษทีทำไม่สะดวกมึงไปกีดขวางตรงอื่นโทษทีขวาตันมึงไปปาดทางซ้ายเอาแบบที่มึงสบายใจมันจะปังกว่าไหมไม่อยากคุยกับมึงเยอะเพราะมันลำบากใจถ้าเกิดว่าจะเอากูเลยกูว่ามันยังห่างไกลวันวันเวงกำลังฟังเพลงรีเพลย์แกสลัดคนเราเองไม่มีวันจะเปลี่ยนโลกกูทำเพลงเป็นบางวันเตะมึงลงทะเลอันดามันถ้าคิดว่าชีวิตมึงเสี่ยงโชคและไปสุดเหวี่ยงเหมือนกับว่ากูจะเหวี่ยงโลกแต่พอฟ้าถ้าโลกเปลี่ยนก็เลยทำให้กูเกลียดโลกสมรภูมิลมที่มีเลือดที่เปียกโชคทำให้มีคนต้องหายและไม่ได้กลับมาเหยียบโลก On the way ไกลก็แค่ท้องฟ้าลงทะเลไทยแล้วแนบท้องน้ำคนละเวงงกันเต็มเอามาปนมาเปคนกันเองอนละเวงน้องรักเข้าชายหาดลมทะเลพร้อมซัดส่งมึงเข้าในป่าจงกระเบนพร้อมวัดเด็กกูควักพร้อมเพลงสั่งกูสุนัขพร้อมเปย์เพราะกูมองพวกมึงเป็นหมาแค่คุณเดี๋ยวแม่งก็ร้องเองเพลงนี้ไม่มีฮุกไม่มีควยอะไรทั้งสิ้นไม่ตลกไม่มีมุกไม่มีอวยใครทั้งนั้นมึงฟังให้แตกว่าทั้งแท็กแค่น้ำจิ้มกินเนเล่ซีรีแลกช่วยเจริญไว้นะครับกูจะกลับไปนอนแล้วเปิดเพลงที่มึงฟังและ search เองคำทำให้เกิดเพลงมันจะระเบิดเองฉันยังไม่เอ่ย name ดูตะวันยังต้องเอ่ยเย็นไม่ใช่คนฟังแต่เป็นมึงที่แม่งเอ่ยเอง
ถึงกูจะไม่ trap แต่กูเป็น rap star boy กูจะไม่ยอมแพ้ต่อให้ถึงแม้กูตาลอย พวกกูมากับแก๊งช่วยบอกพวกแม่งให้มาคอย อ๋อบอกให้แก๊งมึงมาคอย